กูไม่ไหวแล้วเว้ย พอด พอด ต้องมาอยู่วัดแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปั้นจ๋านะคะ วันนี้เราก็พาหมานะคะ เจ้าพอดเนี่ย ซึ่งเป็นพันธุ์บางแก้วนะคะ มาเดินที่สวนนะ เป็นเวลาสามทุ่ม เราต้องพามันมาดึกๆนะ จะเล่าก่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เอามันมาเลี้ยงเนี่ย ก็คือมันเป็นหมา ที่ดูแบบตัวเล็กๆน่ารักนะ เป็นหมาจากฟาร์มนี่แหละ ขนมันปุกปุย โอ้โห แบบ แล้วคน รู้จักกันเนี่ยแหละเขาขายให้ไม่ถึงหมื่น แล้วก็เลยไม่ได้ศึกษาอะไรด้วย คือเห็นมันแค่น่ารักเราก็เลยเอามาเลี้ยงนะ มาแรกๆก็แบบว่า น่ารักอ่ะ ก็หยอกเล่นกันทั้งวันนะ แต่พอเริ่มโตแม่งโคตรดื้ออะ ต้องบอกว่าบางแก้วเป็นสายพันธุ์ที่ดื้อมาก กัดแทะทุกอย่าง กัดข้าวของในบ้านแบบว่าเละเทะเลยอะ ปล่อยปละละเลยไม่ได้ ต้องขังไว้แล้วก็ปล่อยเป็นเวลา และอีกอย่างหนึ่งพอไปศึกษาลึกๆเนี่ย เขาผสมกับหมาอะไรนะจิ๊บ หมาป่า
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 หมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นสายพันธุ์ที่ดุ กัดคนน่ะ และแต่ว่ารักเจ้าของหวงพื้นที่หวงเจ้าของหวงบ้าน เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเฝ้าสวนหรือเฝ้าบ้านอะไรเงี้ย
เนี่ยดูข้างหลังไป
อันนี้นั่งเฝ้านะ แต่เราซื้อมาแล้วอะเนาะ มาเลี้ยงแล้วเราเลี้ยงไปแล้วเราก็รักมัน พอเริ่มรู้เรื่องประมาณสี่เดือน สี่ห้าเดือนเนี่ยมันจะเริ่มละกัด คันฟันกัดแม่งกัดทุกอย่างกัดโต๊ะกัดผ้ากัดอะไร แล้วกัดไม่ธรรมดานะกัดขาดกัด โอ้โห อะไรเห็นอะไรกัดหมดอะ แม้แต่เครื่องซักผ้า มันยังกัดแทะตรงข้างล่างอะ สายยางสายยางกัดพังหมด ไม้ขนส่งเสื้อตุ๊กตงตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอะไรให้มันเล่น กัดพังหมดกระดูก กระดูกหมา กระดูกหมาที่แบบว่าเอาไว้สำหรับหมากัดอะ มันยังกัดพังกัดแตกอะ โอ้โหแบบ ตอนนั้นเครียดมากเลยคือปล่อยไม่ได้เลยหมา แล้วกระทั่งแบบว่าที่ที่ว่าที่ว่าปล่อยไม่ได้ก็คือเพราะว่ามันไปกินอะไรนะน็อตอ่าที่บ้านเขาทำเกี่ยวกับช่างไง เกี่ยวกับงานช่างงานอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกอะไหล่พวกน็อตอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันหล่นอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยอะไรทุกอย่างไงหมาน้อยไปเจอเงี้ยมันก็ไปกัดไปกิน ต้องแบบโอ้โหต้องคอยระวังมากก็เลยตัดสินใจเออ ต้องขังอ่ะขังใส่กรงอ่ะตอนแรกก็ขังใส่กรงนะพอทีนี้มันโตไวมากเดือนนึงเปลี่ยนไซส์เลยมันก็ค่อยๆโตใช่ไหมความดื้อมันก็ค่อยทวีคูณเข้าไปเรื่อยๆ
เนี่ยเนี่ย <laughs> ยังไม่หยุดวิ่งเลยค่ะ
เนี่ยตั้งแต่เอามันมาเนี่ยจะชั่วโมงละมันยังไม่ยอมหยุดเดินเลยมันยังไม่เหนื่อยเลยดูฮอตมานี่เร็ว มาละมาละมาละ นี่อ่ะเอาละอ่ะ นี่นี่ เราไปดูแต่ตอนที่ว่ามันเป็นหมาน้อยมันน่ารักไงเราไม่ได้คิดว่ามันโตมาแล้วมันจะแบบว่าต้องมีที่ทางให้มันวิ่งนะหมาบางแก้วต้องมีที่ทางให้เขาวิ่งนะไม่งั้นเขาแบบว่าจะเครียดเครียดแล้วมันก็จะดุตอนเย็นๆเราก็จะพาหมาไปเดินอย่างเงี้ยมาเดินที่สวนตอนประมาณสามทุ่มคนก็จะไม่ค่อยมีคนมีน้อยมากอะ
ไม่ต้องแม่
แต่ว่าหมามันก็ไม่ค่อยสนใจคนเท่าไหร่หรอกมันก็จะวิ่งเล่นดมนั่นนี่อะไรของมันไปเรื่อยซึ่งมันวิ่งแบบไม่หยุดเลยชั่วโมงนึงอะเหมือนกับว่าเออดีใจที่ได้ออกมาอะไรเงี้ย ใครที่คิดจะเลี้ยงพันธุ์บางแก้วนะก็ต้องศึกษาสายพันธุ์เขาให้ดีๆนะคะเพราะว่าหมาพันธุ์นี้มันไม่เหมือนหมาทั่วไปมันจะแบบดุกว่าหมาทั่วไปแต่ตั้งแต่เอามันมาเลี้ยงเนี่ยเจ้าพอสเนี่ย ก็ยังไม่เคยกัดใครนะกัดลูกชายอยู่แต่กัดแบบหยอกๆใช่ไหมลูก
ไม่หยอกเลยแหละ
ไม่หยอกเลย
เข้าแผลได้ด้วยซ้ำ
ได้แผลใช่ไหม
ได้แน่ๆ
โดนไปแล้วมีคนเดียวที่โดนเพราะว่าหยอกกับหมาเล่นไปเล่นมาอะไรเงี้ย
ฟัดกัน
ฟัดกันไง แล้วทีเนี้ยหมาเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่พ่อแม่ของเราหรือว่า น้องเรา ผู้ใหญ่อะในบ้านอะควบคุมมันได้นะคือมันจะไม่กัดแต่พอลูกชายเนี่ยมันก็จะคิดว่าเป็นเพื่อนไงเล่นน่ะเล่นได้นะแต่พอไปบังคับมันไม่ให้มันไปเงี้ยแบบดึงไว้ไม่ให้มันไปหรือว่าห้ามอะไรมันเนี่ยมันก็จะแบบ จะกัดไง
งำงำ
มันก็จะกัดไงมันก็แบบขู่ๆอะไรเงี้ยก็โดนไหมมันโดนไปหนึ่งครั้งใช่ปะ
นี่
เข้า
ว่านี่คือหมานะแม่นี่คือปลอกคอแม่ลองจับ
ทำไมมันทำไงลักษณะเงี้ยเหรอไปล็อกคอไว้ใช่ไหมมันก็แง้งกลับมาแขน
เออ
กัด
มันก็
กับกัดแขน
เออ
อ่านะ
รอติดดึง
แล้วจะเอามันไปปล่อยไหมล่ะ
แน่นอน
หนูก็อย่าไปยุ่งกับมันเวลามันอารมณ์ไม่ดีรู้ป่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก
หนูอยาก
ถ้าไม่ไปกวนมันอะไรเงี้ยมันก็เฉยๆนะขนาดว่าเราเป็นคนที่รักสุนัขเนี่ยพอเลี้ยงสายพันธุ์บางแก้วเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยเคยเลี้ยงมาหลายสายพันธุ์แล้วพุดเดิ้ลอ่าสายพันธุ์เป็นผสมมั่งลาบราดอร์ผสมมั่งอาเซเชียนผสมมั่งก็ ไม่ค่อยดุนะก็สามารถปล่อยได้หรือว่าอยู่ในบ้านก็ไม่กัดเข้าของแต่บางแก้วนี่ไม่ได้เลยมันจะเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าช่วงประมาณปีสองปีเนี่ยนิสัยชอบกัดแทะอะไรเงี้ยปีสองปีแรกเนี่ยจะกัดแทะอยู่แต่พอเริ่มแบบว่าสองปีขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มแบบว่าไม่ค่อยดื้อแล้วก็เริ่มจะนิ่งแล้วจะไม่ค่อยดื้อทีเนี้ย มันก็เริ่มจะนิ่งๆแล้วเราก็ต้องคอยระวังเพราะมันจะดุด้วยแต่ว่าช่วงในขวบปีแรกเนี่ยมันจะกัดทุกอย่างในบ้านเลยจะปล่อยไม่ได้เลยต้องแบบขังแล้วปล่อยเป็นเวลานะคะแล้วกับเด็กก็ต้องคอยระวังนะก็คือเลี้ยงเลี้ยงบางแก้วเนี่ยต้องไม่ประมาทนะแต่ว่าเฝ้าบ้านดีรักเจ้าของมากแล้วก็ห่วงพื้นที่มากนะคะเลี้ยงได้น่ารักขี้อ้อนด้วยขี้อ้อนมากๆเลยนะคะเป็นหมาฉลาดด้วยเป็นหมาที่คิดเป็น ใครที่จะเลี้ยงบางแก้วก็ลองไปศึกษานะศึกษาเยอะๆเลยนะคะเราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาหมานะคะเจ้าพอสเนี่ย อะไรวะ